ไปบิด ไปบิดไหนบิดปากพวกเหรอ
ไปวัดปากโคก
ปากพวกเหรอไปรอบนะ
เออไป ไปลงไปโคตะบัน
ไอ้นู้นตายตายตาย มาก่อนเก้ากลงตาย เอาละครับเดี๋ยวไปเข้าบัตรเลยเดี๋ยวความกัน วันนี้เกิดแรงครับ เอาโอ้ยเก้าปิดไว้เก้า ว่าเลย กูลงไป เรื่องเลยจะได้ ติดเร็วติดเร็ว กูลงไป เออ
ไอ้ก็เออเอาข้าวกูได้แค่รับเดี๋ยว เรือนักการไม่โอนเลย
เอาไปเอาไป อัดดาวเลย ได้คน
ตายได้ไอ้ก็ตาย
ได้คนเต้นเลย
ไม่เลย ไปไป เรียกเลยกู
ได้คนเต้นเลยเลย
อย่าตายอย่างนี้ไอ้ก็ตาย
อ๋อนี่คือนี่คือว่างเลยมือโปรเลยนี่มือโปรเลย
วัวกัน
บอกให้นะครับมือโปรเลยนี่เลยที่รีวิวนี่เลย แปดร้อยห้าสิบห้าองศาวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้
วันนี้มาในมือโปรเลย
มีมัดไหมวะ มัดเนาะ
ยืนไหมนี่ มันตู้ตีอยู่
โอ้โหนะครับตอนไม่ ตายจุกุร วางเลยวางเลย มาวางพงกันนะครับ
พี่เป็นเนาะก็เนาะ
ดูเข้าไปหินเพลเลย เหลือวิว มาวางใต้เกาะเลยปิดเกาะเลย เป็นว่าตีขาดตรงนี้ไอ้สุกูดอ่ะ ชักไปได้ชักน้ำขึ้นเนอะ
ไม่กลับ aku kamu
ชักว่าคำ
ติดอะไรวะไม่ติดเลย
ติดติดติดว่าเจียว ว่ามึงกันมึงเออ
ว่าติดว่าติดป้าเลยวะก่อนจะได้ว่าง
โอ้ยจิตไปเยอะ กูได้จิต
วันนั้นพอตันได้ว่างติดป้าเลยวะ
ตายชูกูดว่า เทราพานี่นะว่าปามชอบอยู่นะว่านี่เบียดเลย ตอนนี้เบียดเลยเบียดเลยเบียดเลย เบียดเลยเบียดเลย ได้เนี่ยครับ
โอ้โหไม่เก้า
นั่นน่ะนั่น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 สวนอย่างนี้สวนอย่างคือถามไม่รู้
ไหน
ได้เลยได้เลยเออเอา
มึงอย่ามาเดินตามเลยแค่ว่างกันแต่เดียว
รู้ไหมว่า
<laughs> ไปมาขึ้นก่อน <laughs> จานแก้ตายเรา
เอาไปไป
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาขึ้นเลย
เก็บว่าตายเรา
เอาขึ้นมาว่าหัวเลย
ลึกล่างเลยก็ดีใจพ่อ
โอ้ว่าว่าอ้วน
เดี๋ยว
เออ
เออ
พ่อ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  เออ ไป นั่นแหละ เออ เออ ตกใจนะตกใจโอเคเลยเครื่องว้ากาเก้ากาเก้า อืม นี่นะครับกาเก้าดูเลยพวกเรามา ไปกาเก้ากัน เดี๋ยวดูตกใจนะตกใจได้เครื่อง ว่าตอนนี้วางวันเสร็จแล้วนะครับ
อ่ะ
อ่าตายบอกว่าไปห้าห้อยก่อนนะครับอ่า
อะไร โอ้ยโยนนี่มาเลยเลยโยนนี่โยนโยนของเองได้เลย
มากิน อ่ามาทำข้าวกินแต่เดียว ระวังเราจากวน
ไม่ได้ว่า
นาว่าจากวนว่าคำด้วย
โยกมามาเลยได้น้ำลึกก็พอแล้วไม่ได้
ครับ เดี๋ยวไปเลย
ก็ได้
โอ้ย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  นี่ใช่อะไรดิ
โอ้ยอยากไป
อะไร
มันโดนวะ
บาย
เฮ้ย
ใช่
กูจริงเลยดิ
เอาเลยเลย
หัวคอ
เอาจริงเลยเอาจริง
ได้ได้ไหมได้ไหม
อ๋อนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
ไปไป
เออละปืนละไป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 เลยดิ
ไปกันไอ้เอาตั้งไม่ตั้ง
นู้นเลยละการนู้นหรือวะ
มาห้านั้นกินกับม้าห้อยกิน แต่ว่าเรา
นู้นนู้นนู้น
ฮะ เออนี่เอาเอานี่นี่เอาตั้งที่กด
อ๋อ ไปขายเลย อ๋อ
นี่ว่าได้ว่าว่าได้ว่าแมงโพ
ต้นฟู
ว่าแมงโพนะครับนี่สดๆจากทะเลเลย ไอ้เขาเราว่าหัวมึงเขา
กูไม่จุนเหลือกูไหมกับบุกกู
เท่เข้านี่เว้ย หัวหัวนี่เนาะ
เหลือไก่ตายอย่างงี้
กูขายนี่กู
นี่ครับพ่อธรรมชาติ บนนั้นบนนั้นไม่เยอะ
บางทีมันลุ้นนะเออ
นี่นี่วันนี้ออนได้ไหม
เออได้เลยวันนี้เลย
นี่นี่
เออ
โอ้โหนี่
โอ้โหเป็นมัดเลยเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้ไง
อืม
เจ้านี่ นี่
แล้วตอนนั้นหักมาทางอันเลยโทษขึ้นมาเลย โอ้มันขวางเลยดูดิ
นี่ได้ครับหรือหมดแล้วนี่
นะ ฮะเอามีเอาไป
ยังไว้พอดี แคนได้ดิเว้ย อะไรบรรยากาศครับ
เอาหัวรักมาคว้างนากูกูไม่ได้เกลือเหยียดรวม
นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ตาย
ยังว่า ยังโอเค
ยังยังจัดไป
มันทุ่งมือมันช่วยเกลือมันช่วยกูไหม
เหมือนคนเล็กเรียกว่าเบอร์
ไอ้โยนเจ๋งกู
เอาที่ปลาเลยตามมาตั้งดูว่าปลา ปลาตามหัวตามมาจากดูอ่ะ
มา
ไม่ว่า
อย่างเงี้ย
เล่นไหม โอ้ยมันไม่เงื่อนมองมองเป็นบอก
อืม
พวกนี้มันต้มตัวหา
นี่ก็ ได้เลยนั่นเบอร์ นี่ว่าโทษนะครับมึงจะพูดว่าโทษ ได้จุดไหมจ๊ะ โอ้ไม่โทษ
ฮะ
กี่โทษเลย
มาโทษแล้วเว้ย
โอ้คุณเหลือโทษเศร้า
เอาเอาโทษนั้นเลย
ต้องไม่ออก
โทษโอ้
เท่แล้ว
เออไอ้พวก อืมเอานี่
นู้ไปแก้ที่นู้นแต่เดี๋ยวไปแก้ที่นู้นเดี๋ยว ไหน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  ว้าต้องเทเลยนะบักจุกูดมาทำกัน ตอนนี้ติดไข่นะครับจุกูจะโก้ไข่เองเราเลย อะไรไม่รู้ตายไม่ดีว่าจะดี เออ แต่ไข่เช็คตัวด้วยก็ เออ
ได้โอ้ย แต่เรือกูไม่เกี่ยว
ได้ไหมได้ไหมเข้า
ได้ไอ้กูมา
ได้เลยได้เลยได้เลย
ที่ที่รู้เขียวเขียวอยู่เลยดูเบอร์
ไอ้ไอ้เลยเนี่ย เออเอาได้
ได้เลย ได้ไปได้ไป
ฮะ
เออ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ไอ้น่ะกำลังต้มห้อยครับแต่เดี๋ยวก็เราได้กินกัน นี่มากินข้าวที่อ่ะ
มึงฝากข้าวเหมือนกัน
ป้ามาเลยเหรอ
นี่โอ้ยล้างเลยมั้ง
ล้างเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเลย
เยี่ยมมันเด็ดโกน
ไม่ไม่ต้องเดือดกัน เราไปเอาน้ำจิ้มดิ
แล้วเราเก็บแล้ว ไปเลยทั่วข้อ ป้าทั่วไปไปไป เฮ้ยเขา บรรยายมั่งว่ามีอะไรมั่ง นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีน้ำเนี่ยน้ำ น้ำนี่กินได้ไหม
กินได้กินได้
นี่
ไม่โอ้ยโอ้ย
น้ำอยู่เลย ไปไม่ใช่เว้ย นี่หอยบุญรันโม่ไอ้เขาเบอร์
เออใช่ไปได้ทำหล่น
นี่เลย เละอิดเละอิดกันแล้วเนาะ
อืมไม่
ได้ได้ได้ก่อน
ได้ก่อนได้ก่อน ทำน้ำจิ้มนะครับ
อืม
ทำน้ำจิ้ม เราจะได้ข้อเราง่ายๆมีว่าเทียมเออหอม หอม
เยอะพอเลยทำตา
อะไร
ใส่โอ้ย นะ
เอาฝ่ายจริงมั้ง
ไปที่เหนียวน้ำเพียงหลายวุ้นตัวเดียว
อืม นี่นะ
น้ำไม่ยิน
นั่นก็ไล่หมดเลย
เมื่อไรจะมีเอาเอาซื้อเลือดมา
อ่ะ ทุกแล้วทุกแล้วทุกแล้ว ปักหาแล้ว
ปากหาคุณ
น้ำจิ้ม
เออใช่ทุกตัวนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อือกันเลย อือเอาไป ไปปืนดิ ไปปืนนะทำมันไปปืน โอ้อะไรนี่สดๆเลย กินได้ไหม
กินได้กินได้
กินได้เลย
ปลาลางน้ำเจือดสักนิด
กินกิน เดี๋ยวได้ไหมกูไม่เลย
นี่ครับ ตีตาเอียดแต่ว่า
มันตายเยอะนะ
ครับ
มึงเล่นขับเลยเหรอ มีคนอารมณ์ครับเลยดิ พ่ออารมณ์ กับบรรยากาศ ห้าร้อยล้าน
เดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยว
ใช้มือเลยนะครับเขาเลยใช้มือ
ไอ้ลูกหนาวไม่รู้อยู่คนหนึ่ง นี่เลยกลัว
พอดีเทปนะครับ สอนเลย
นี่นะ
อืม อ่า
กูเป็นน้ำเลย ไอ้ลุยพวก พี่นัดกูบอกอ่ะ
ถามอะไรครับนี่ เลยตาตาที่ครับ
ใจอีเลย
นี่เลย นี่เลยครับ
อืมพี่ เงินตาเดียงพี่
อ่า
อืม
อืม
ดู
อืม เพราะฉะนั้น ครับท่านผู้ชมนี่ คนเล็กขึ้นควันดีอ่ะ
เดี๋ยวไปล้าง
เดี๋ยวนะ ผมหยอกก่อน น้องหยอกเองแล้ว
ได้เอา
มากูจะหยอกมึงอะไร
เอา
ขับเร็วบันเลยเจ้า
เออเออ
ว้าอะไรเลยกัน
อืม มัน
นี่ก็ต้องคิดกันดู
โอ้
รถเห็นตาม
อัลฮัมดุลิลละ
อืมทำดูดีละ
ลงตัวที่บารมี
มากินข้าวครับ
กอดไอ้เข้า
ก็ คิดมาเลยกู อืม เก่งนะข้าวนี่ ไอ้ข้าวกินข้าวดิ นี่อะไรข้าว มากินข้าวน้ำเดือกันพี่น้อง <laughs>
โอ้โหเรานุ่มนุ่มไปแล้วบนนู่นหรอพุ่งอะไรหรอ
เออกินได้หมดแต่เดียว นี่ครับ
โอ้กูตามกูเสียเสียป่ะ โอ้กูกินตอนด้วยละกู กูข้าวใส่ว่ายอยู่ไหน
อืม มาเข้ามา
มัน
เมียกับเมีย
มา
มัน
มันฝากตัวอีกด้วยนู่นกู กูหลายกีบว่าเมียแต่กีบ
หัวรับคำเนี่ย เข้าไปกัน แต่ก็มากินนะ
เนี่ย
นี่มือเขา
มันตาเอียดกับพี่
มาครับพี่น้อง อืม
พี่อยู่กันเนาะ
อืม
ข้างหลังนี่
เอาผมผมมาเอานี่เอาไปตั้ง
มันไม่กินข้าว
ไม่
โตนะ
อีกนี่ตัว นี่ว่านี่คือ ถ้าเบื่ออยากกินแบบนี้ กูไปทำเรื่องเดียวมีปีรถ
อืม แต่ก็ยังเป็นค่าดีไปรัดมา
อ๋อ เคยว่าเคยจ่ายนี่ว่า
โอ้ยจุดกด นี่มางว่าน้ำยังคน
กูบอกเลยว่ามึงไปว่าถ้าหมาอืม
กลับมา ตายเย็ดจีแต่พี่
พี่นะตัวนี้เลย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวตายแล้วรู้
ได้ ได้ได้ได้
อืม ขาหน้าตู้ไอ้พวกเนี่ย หนังคน
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นรถไปยังอารามอ่ะ รถก็ยาวกิน
มึงก็ประจาเหรอ
เดี๋ยวอดไม่อดอยู่เลยอ่ะโบกอ่ะ เหมือนก้าลุงป่าแบบนู้นู้อืม
ไปเลย
อืม
นี่พี่น้องนี่ห้อยเดือน เสียดิอ๋อลาแล้วก็ว่าดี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 
โอ้เจ๊ขี้กว่าเตาเตาเส้นหวัน
อืม
อืม
อ๋อลา
โอ้พี่ฮะเวนี่
นี่
เวนี่
เออพี่อะไรกันเลยพี่
ไม่รู้ครับ บรรยากาศเลยที่นี่เขาด้วยอืมดูอ่างเล่เลย
อันมัน
อ่าไหนเลยปะดิ อืม อยู่ไหน ตามยศมาจากเขา เสียเนาะ นั่นน่ะบอบบอบบอบเลยตามยศ ยศมาจากเขา เลย อ๋ออ๋ออ๋อเจ้า ชักวนกันนะครับความเร็ว ขึ้นเลย อ๋อตายไว้อยากพอกันนะครับ ตายเราตอนนี้ยิงปลานะครับ โอ้ signature
อะไรอะไร
นู่ signature เขา
เออข้าก็หากินเลยเลยก็หากินแล้ว
เออ ที่ นกออกนกออก โอ้นั่นดวงจันทร์นะครับ นกออกนกออกนกออกเป็นดวงจันทร์ ก็นะครับก็ตายบอกว่าผ้ามาเทน้ำตกเทน้ำน้ำ
นั่นน่ะน้ำโรยอ่ะ
เวลาคือถ้าโอ๊กเล่คาดนานครับได้คาดนานครับได้ก็คือ
เดียวอ่ะ
กินได้นะครับนี่ นี่ที่อ่ะ ฝากอะไร
Giờ thì giờ khi nào thì mua có mua nào cũng mua.
นี่ครับ นี่ก็ตายบอกว่าแต่ก่อนนะเรือพี่นั่งเขาโค้ดด้วยว่าน้ำมันยังไม่นั่นที่เพราะว่าน้ำที่นี่ นี่นะครับน้ำตก กินได้นะครับน้ำนี่กินได้ไหม กินได้ครับน้ำนี่กินได้ นี่ถ้าใครไม่มีไม่มีน้ำไม่มีได้มาเอาได้นะครับเวลาหนาคาดน้ำคาดได้ เอาลงล้างหน้าล้างได้ได้ ก่อนล้างหน้ามามึงอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เก้า โอ้น้ำตกเลยครับ ได้เลยครับ เอาค่อยได้ค่อยค่อยค่อย มาจนมันลงไหลจริงไอ้เรือเต็มเต็มน้ำได้ ตามเลยครับ
Dính ra đâu.
ได้เลยครับ ครับต๊อกครับ ต๊อก
Dính con người.
รับไหมได้ ฮะได้เลยครับไอ้โก้ ตอนนี้ตายพาเวทรอบก้อนะครับ อันนี้หน้าก็ ในหินลูกจางใน ว่ามันหลุนจังเว้ย ในหินลูกจาง ในหินลูกจาง อ๋อ นี่นะครับหินลูกจางที่มีป้ายอยู่นี่ ไอ้นี่ว่าหินลูกจางนี่ลูกจางนี่ นี่ว่านี่ว่า อันนั้นตายเยอะนั่น เป็นโรคมันกันตายเลยนะครับที่นั่น นี่เรากำลังเวียนก้อเลยเกือบครบเกือบขอบรอบก้อเลยนะครับ ไอ้ลูกกวางข้าว กวางข้าวกำลังโอ้ห้ากินครับเห็นไหมครับ
เล่นเสียงเล่นเสียงโอ้ย
ตอนนี้เรากู้ไว้แล้วครับ
ได้เหรอ
ไป
อืม
มาก็การยังไม่ถูกเลย
โอ้โห
อย่าทำยาว
<laughs> ตกใจทุก
กัน
คนคน คือนี่มันจะไม่ติดนะครับ มันจะว่าติดตัวตัวใหญ่จริงๆจะติดตัวเล็กคือมันจะผ่อนหมดตัวเล็กเราไม่เอานะครับเราเอาตัวใหญ่นะครับ การ งานรีบก่อนนะครับถ้าไม่ชำนาญจริงก็คือจับไม่ได้ เพราะอันนี้มันเป็นยีนำเพนเลย แต่ว่าใต้นี่คือชำนาญ
ไม่นานนี่ โอ้โหผมใจที่อยากว่า
อืม
งานอย่างมัน
ไปกับเขาน้อง
งาน
นั่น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 
ข้างหลัง มาแล้วมาแล้วมีตัวมีตัว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมีตัวนะครับ
มีตัวมีตัว
มีตัวนะครับมีตัวนะครับอ่า
มีตัวมีตัว
นี่เลยครับนี่ครับมีตัวนะครับนี่คือปลากระพงนะครับ
อืม
บดอ่ะบดมีตัว
สดๆจากทะเลนะครับ
ตายตีตี
นี่คือปลากระพงสดๆจากทะเลนะครับ ตัวนี้ประมาณเท่าไรได้ครับโลได้ไหม
ช่วงลูก
สองโลครับ โคกแท้เลยไตนี่นะครับเห็นมาบอกเลยตัวแรกคือเราไม่เอา เราจะเอาตัวใหญ่ๆนะครับ
ทำ
นี่เลย
ได้เลยต้มยำเลยโอ้
ได้เลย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 
มีตัวมีตัว
มีตัวมีตัว
อย่ามา
อืม
นั่นน่ะนะ
อ่ามีตัวมีตัวมีตัว
งั้นล่ะ มีตัวเร็วนะครับ
มีตัวมีตัว
สองตัว รถเที่ยวเดี๋ยว
อืม
เอาไป
ไอ้กูสู้เอง
เหมือนนี่ตัวเก่าด้วย
นี่นะครับปลาบางชุกวดนะครับนี่คือปลาแดงนะครับ บอกเลยคือตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับเราจะเอาตัวใหญ่ นี่คือบางชุกวด โอเคเลย
ดูมันใจดีมัน
นี่ติดครับ
ผมมึงผมมึงไม่กลัวโดดโดดมั้งอ่ะ
ไม่ปือ
อ่ะ
ตัวมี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 ตัว
ระวังระวังระวัง
ไอ้นั่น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 โอ้
อืมเอาเอาเอาเดี๋ยวกูไว้กู
ดุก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 เล่ดุกเล่มีลัง
เอาเอาตามท้ายมาก่อน
ฮะ
ใต้ตัวเดี๋ยว
ได้เลยได้เลย
เอาไม้กูเอาไว้กูใต้เดี๋ยวกูกูเป็นอีก
ได้เลย
ใต้เดี๋ยว
ได้ได้แล้ว
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวกูต้องเอาตุ้งมือ
จุบจุบจุบ เอาทุกมือเหรอ
อืม ไม่อะไรตุ้งมือ
น่ากลัว
ไม่ได้
นี่นี่
เอาคุณ
ระวังนะ
เออระวังนะอย่าไปโย
มีรุ่นมีรุ่น
มีลุ้นมีลุ้น
กูจี้เขาเยอะมันอยู่
มีบาแดงนะครับ บาแดงซึ่งกันดูได้ดุกเล่ ดุกเล่คืออะไรล่ะเขาเรียกปลามิลัง
มีลังมีลังมีลังอินโด
มิลัง มิลังนี่ร้อยเลยครับแต่ว่านั่นเลยคือน้ำมัน ต้องทำแบบระวังระวังฮิตต้องใช้ผู้ชำนาญ ต้องหักน้ำมันออกก่อน
ปิด
คือเราไปท้ายให้เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเรือมันเหล็ก คือนี่ตายเราคือใช้มือเลยมือเปล่าเลยนะครับ
นี่อ้วนเพี้ยนเยอะนี่
เฉียดเฉียดที่เลยครับ
นั่งอ่าเพื่อน
เอาดอกเกลือนนะครับน้องๆแต่ละปู คอยปลดตัวเดียว
อืม
โอ้ยเราปู
ได้กูได้กู
ลาปูลาปูปลาลาปู นั่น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 เลยครับปลาลาปูครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอ้วนอย่าคิดอย่าอ้วน
เอเรียกกันมา ระวังเหยียบเหนื่อยก่อน ตรงนี้รังมันเลย
เราแบบนี้รู้ตรงนี้เดี๋ยว
นี่เชื่ออะไรนี่
ไอ้นี่คือบู
เรื่องอะไรก่อน บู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  หวานคิด ต้มไอ้นั่นนี่เศร้าไอ้นั่น เศร้ามัน
เอามัน
อืม นี่ครับริมเกาะเลยนะครับนู่นดวงจันทร์แต่ว่านั่นแล้วไม่ใครล่ะ
นั่นเดี๋ยวนี้หน่วยหนอกแล้วหนอก
อืมว่าดูเดี๋ยวก็รู้
อืม
หมายว่านี่เราว่านู่นหรอ
อืม
ไอ้การยินเนี่ยนะ
อืม
กูจะเลยมดวนเนี่ยไม่หนู กูมันหาที่ดีนี่อย่างเดียววะไม่รู้มันไม่กู
พอรองเยี่ยมไปนั่นมึง เอเด็ด
ระวังเยอะดี หมายว่าไอ้อย่างนี้
อืม
ล้างหลงจริงๆ ล้าง
ล่ามคือนักเมย์กำดังเลย
นี่หนักเนาะ น้ำนี้เดี๋ยวตู้ก็น้ำได้ตู้น้ำด้วย
เออ
แต่ตู้น้ำดีๆไม่ว่างงานคนนี้ไม่โอ๊ต
จูกเลยเนาะ
อืมนี่ก็น้ำนี่รับผาหนังที่ทำเนี่ย เสีย ลูกเราต้องทำทำนู้น นู้นใจอ่ะ ตรงดีอ่ะ
เออ
วนมดขึ้น
นั่นเลยได้ป๋า
อืม ตามที่กำก็เย็นเย็น
ใช่
นิดเดียวก็ จงปล่อยว่านู่นไม่จบว่าจบว่าในที่หนึ่งปล่อยเราจ่ายปล่อยเนี่ยปล่อยปล่อยป๋าปีนสงบเลย
ครบเลย อันนี้
อ่าอุ้ยหัว
อืม
แต่ว่าอุ้ยหัว อืม
เกลื่อนตัว
โอ้
อุ้ยหัว
บูลแล้วไปนั่งนู้นไหม
ฮะ
ทำไมนะอย่างนั้นว่าพี่
ไม่ไปทางนู้นกับตัว
รับบ้านแล้วนะครับ อ๋อ นี่แหละปลานี่ ที่มือควายเขา
แต่เบ็ด แต่เบ็ดยังมอ
นี่ตายตาย
แต่เบ็ดอยู่ที่เรือปลาดูเลยนี่ผมกับ ได้เดี๋ยวเลยฮะไม่เดี๋ยว
อ่าลูกเรือรถ
ที่ที่